จะพามาชมสวนแม่ แม่อยู่คนเดียวดูแกปลูกไว้ อันนี้ลูกสะใภ้ไม่ได้ปลูกเด้อ มีแต่แม่ อันนี้ก็ต้นมะกรูด ต้นมะกรูดอย่างงาม นี่ นี่บอกว่าต้นนี้เลยให้หวยเคยถูกแล้ว นี่ ตอนนั้นตอนนั้นออกดอก พี่หมีมาดู เดี๋ยววันหลังก่อนวันพระ แม่ก็ชอบปลูก นี่ต้น มะกรูด ต้นอีกต้นนึงมะกรูด อันนี้ต้นคูณเกิดเองค่ะ อันนี้เอามาจากบนเขา วัดนาหลวง แล้วก็แม่ชอบปลูกต้นนี้ กำลังเป็นดอก เป็นดอก เป็นดอก นี่ดอก ดอก สวย <laughs>